วันนี้นะครับผม ผมควาญรักก็ได้มีข่าวดีมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมวันนี้นะครับ อาการตกมันนะครับผมของพ่อใหญ่ก็ หาย เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม อยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับ และพ่อใหญ่ทองคำนะครับกับควานแจ็คนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับผม ผมควาญรักก็ได้มีข่าวดีมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมวันนี้นะครับ อาการตกมันนะครับผมของพ่อใหญ่ก็ หาย เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ พ่อใหญ่ก็ กินสับปะรดอย่างสบายใจแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าไม่มีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับผม
โอ้
นี่ควานแจ็คก็ เก็บหลักนะครับทำความสะอาดให้พ่อใหญ่นะครับ ถือว่า เข้า ทำความสะอาดได้สนิทใจแล้วเนาะควานแจ็ค
ครับผม
นี่ครับอาการตกมันก็ ไม่มีแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ สังเกตดูกระหมับนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ
เอา แห้งดีแล้วครับ
แล้วก็ ลึงนะครับผมลึงก็ไม่ไหลแล้วนะครับ แห้งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกข้างนะครับผมอีกฝั่งนะครับ ของพ่อใหญ่ ฝั่งนี้ก็หยุดแล้วนะครับ กระหมับไม่มีแล้วนะครับผม ควานแจ็คนะครับ ก็ได้ไปหานะครับผมเลิกงามยามดี ว่าจะนำพ่อใหญ่นะครับทองคำ
ออกเดิน
ออกเดินออกกำลังกายนะครับเพราะว่าหลังจากที่ ไม่ได้เดินนานนะครับผม ประมาณสองเดือนกว่านะครับ ควานแจ็ค
ครับ
พ่อใหญ่ตกมันสองเดือนกี่วันครับ
วันนี้วันที่อะไรครับ
วันนี้ยี่สิบ ยี่สิบสาม
สองเดือนกับ กับสิบกว่าวันนะครับ
สิบกว่าวันเนาะ
เพราะว่าครบรอบก็วันที่ห้า
ครบรอบวันที่ห้านะครับผม สองเดือนสิบกว่าวันนะครับ
ครบรอบสองเดือนที่ห้าครับ
ควานแจ็คก็ได้เลิกงามยามดีนะครับผม วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่นะครับที่จะถึงนะครับผม จะได้นำพ่อใหญ่นะครับ ออกจากหลักนะครับ เพื่อให้พ่อใหญ่ได้ออกกำลังกายนะครับผมออกกำลังกายแล้วก็ให้ได้เดินนะครับตอนเช้านะครับผม ก็จะ มีการ เส้นไหว้อยู่หลักนะครับ เส้นไหว้อยู่หลักแล้วก็จะนำพ่อใหญ่ ออกเดินนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวมาดูกันเวลาพ่อใหญ่จะได้ออกเดินออกกำลังกายนะครับหลัง จากไม่ได้ออกจากหลักมานานนะครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะ ไลฟ์สดนะครับผม ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาออกเดินแล้วนะครับแล้วก็จะมา วัดแหย่งนะครับผมวัดแหย่งนะครับเพราะว่า จะเริ่มมีงานนะครับ วัดแหย่งวัดพรมนะครับที่ปกหลังช้างนะครับผม วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็น่าจะมีทีมงานนะครับผม มาช่วยดูนะครับมาพาพ่อใหญ่เดินนะครับผม ช้างนะครับช้างตกมันหายใหม่ๆนะครับเราก็ต้องเซฟนะครับผมช้างตกมันนี่ดูยากนะครับผมดูยาก บางครั้งก็ หายไปแล้วนะครับ ก็มีก๊อกสองนะครับเราต้องเช็คนะครับ เอาออกมาเช็คนะครับ แต่ดูแล้วพ่อใหญ่ทองคำนี่น่าจะ ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม รอดูได้เลยนะครับไลฟ์สด วันที่ยี่สิบสี่ตอนเช้านะครับผม ดูแบบสดๆเลยนะครับ ควานแจ็คจะได้เอาพ่อใหญ่ออกไปขันเนื้อขันตัวที่ซุ้มท่าสายไหมครับ
ไปครับผม
อ๋อ จะไปตอนไหนครับ
เดี๋ยวซ้อมเดินสักวันสองวันก็ไปครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูก่อนนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ลองให้พ่อใหญ่ เดินนะครับ ออกกำลังกายก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับเกี่ยวกับพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านได้ ชมนะครับ แต่จะเอาไปแน่ๆนะครับที่ซุ้มท่าทรายนะครับแต่จะเป็นวันไหนยังไม่รู้นะครับผมต้องรอปรึกษากันนะครับ ต้องรอความสะดวกของควานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไป แอวสาวนะครับผม ที่ซุ้ม พ่อใหญ่นี่ก็จะมีนิสัยส่วนตัวนะครับผม ไม่ค่อยชอบอยู่กับช้างเชือกอื่นนะครับ นิสัยสันโดษมากนะครับพ่อใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับควานแจ็คนะครับถามควานแจ็คนะครับ ควานแจ็คพ่อใหญ่ทองคำนี่
ครับ
มีนิสัยสันโดษไม่ค่อยชอบเพื่อนเนาะ
ครับ เอ่อชอบเป็นบางตัวครับบางเชือก
เป็นบางเชือก
ครับ
แต่ เอฟ ซี บางท่านอาจจะถามมาเนาะว่าทำไม ไม่เอาสีดอขุนเงินหรือช้างเชือกอื่นเข้ามาหาพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
แต่เราก็ต้องระมัดระวังเนาะ อาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ
ครับ
ครับ
พ่อใหญ่นี่จะชอบ ชอบตัวใหญ่ๆครับ
ชอบตัวใหญ่เนาะ
ครับตัวเล็กจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ตัวเล็กไม่ค่อยชอบ ก็ถือว่าเป็นนิสัยส่วนตัวเนาะ
ครับนิสัยส่วนตัวแต่กับคนกับอันนี้ดีครับ
ครับ ไม่เป็นไร
ครับแต่กับช้างนี่ต้องตัวใหญ่ๆหน่อย
ครับ
เพราะว่าตัวเล็กๆนี่ เหมือนพ่อใหญ่ไม่ค่อยชอบนะครับเด็กๆเหมือนคนแก่
อ๋อเป็น เป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ถือว่า รุนแรงเนาะคนแจ้งเนาะ
ครับไม่รุนแรงขนาดถึงขนาดนั้นครับ
ก็ถือว่า ไปแห่การแห่งานก็สบายเนาะ
สบายครับ
นี่ครับ ขอแจ้งมีงานวันที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อวันที่สิบเจ็ดครับ
มีกี่งานแล้วครับ
ไองานเดียวครับ
งานเดียวเนาะ
ครับ
อ๋อ
เจ็ดเดือนหน้าครับ
ครับ
ที่ ที่ไหนครับจตุรัสใช่ไหมครับ
อำเภอจตุครับผม
อำเภอจตุครับ
จตุรัสอยู่ชัยภูมินะครับผม
จตุอยู่ร้อยเอ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดครับ
ครับ ไปด้วยกันแปดเชือกนะครับผม แปดเชือกก็มีสาวๆวันทราชนะครับผม เจ็ดเชือกแล้วก็พ่อใหญ่นะครับ หนุ่มๆสาวๆ ก็คิดว่าอาการนี่สนิทไหม
ยังยังบอกไม่ถูกครับ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน เรื่องแห้งแห้งสนิทแน่นอนครับแต่จะมีออกอีกไหมก็ยังไม่ไม่มั่นใจครับ
ต้องรอดูนะครับผม ต้องเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวไปเจอสาวๆมาธาตุก็รู้ครับ
ก็เมื่อคืน ได้คุยกับทีมงานนะครับผมทีมงานก็ อ่าอยากให้ ช้างไปช่วยที่บ้านพ่อใหญ่เหมานะครับผม เยอะๆหน่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ก็ต้องรอดูอาการพ่อใหญ่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ต้องรอดูนะครับ ควานแจ็คว่าไงครับ
ก็รอดูก่อนครับถ้านี่ก็ไปครับ
เป็นงานแห่พระป่านะครับที่วัด
ป่าพยอม
ป่าน้องพยอมนะครับผม
ต้องรอ
ของผู้ใหญ่เหมา
รอดูให้แน่ใจก่อนครับ
ครับ
อยากไปเหมือนกันนะครับ
ก็รถก็ขึ้นกับคุณเงินไปก็ได้นะครับผม
ครับ
นี่ครับพ่อใหญ่ก็ ถือว่า สมบูรณ์เนาะคนแจ็คเนาะ
ครับ
ถึงจะตกมันบางเชือกนี่ผอมนะ
ครับ
ครับแต่พ่อใหญ่นี่อ้วนนะครับผม
ตกมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
ธรรมดา ของช้างตัวผู้
พ่อใหญ่ที่เคยตกมานี่ควานแจ็ค ประมาณ กี่เดือนได้
ก็ประมาณนี้แหละครับ
สองเดือนกว่า
ครับ
ครับก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมช่องสีดอขุนเงินนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ